มืดไหม <laughs> ยังมืดนะ ตอนนี้
อีหลอก
ตอนนี้อีกห้านาทีตีหนึ่ง เรากำลังเดินทาง เอ้าเจอด่าน
ชิมาเจอด้านดิ
เจอด่านครับ เนี่ยเราแวะเติมลมก่อน เราแวะปั๊ม เป็นไงลูกพี่ คาดว่าจะง่วงไหม
ตาค้างเลย ง่วงนอนชิบหาย ดูไอ้นี่ หนีไปแล้ว ตอนนี้เราก็เหลืออีกสักสามร้อยกิโล เราน่าจะไปถึงประมาณสักสิบโมงกว่าเดินทางกันครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนคนขับรถนะครับ
เบอร์ละ
แท็กแท็กเบอร์แล้ว
ยังใหม่สองร้อยสามกิโล
เราขอนอนพักสายตาก่อน
ตอนนี้เรากำลังเข้าไปสู่ปุยหมอก มันมันในกล้องมันเห็นไม่ค่อยชัดน่ะ
โอ
แต่แบบอุ้ย
้ เดี๋ยวเราจะลองพิสูจน์กันว่ามันเป็น พี เอ็ม ไม่ใช่ไม่ใช่หมอก
แว่นใส่ไม่ได้ติด
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับ
เรามาถึงเราลงทะเบียนที่พักแล้ว แต่ว่าเรายังเข้าพักไม่ได้ เขาให้เช็คอินได้ตอนบ่ายสอง เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวก่อน ไปสำรวจพื้นที่ก่อน ว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วเรายังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ย
หิวข้าวไปหาอะไรกินก่อน โบกรถโบกรถ
ไม่บอกเราเดินไป
<laughs>
ไป เอ้า เรากำลังจะไปตรงประตูท่าแพเราไปถ่ายรูปกัน แดดร้อน ร้อนไหม
โคตรร้อน
โน่นเดี๋ยวเราจะไปตรงประตูทางนู้น ทางนู้น
ขับรถสิบเอ็ดชั่วโมง
สิบเอ็ดชั่วโมง
ยังให้เดินอีก
ขับรถสิบเอ็ดชั่วโมง แล้วก็เดินอีกเท่าไหร่เก้าร้อยเมตรเอง โอ้โห ยังไม่ถึงกิโลเลย แต่ร้อนมาก
รอแป๊บนึงนะพี่ตาหลัวมา
ไอ้ล้อเลียนพี่เขา
มันไม่บินอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ว่ากลางไปเที่ยวบ่อย
วันนี้เราจะมาแก้มือเมื่อวานครับ เมื่อวานได้ภาพไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
วันนี้วันนี้มาแก้ตัวใหม่
เร็วๆนะคะ มองกล้อง
นี่นะครับ
มองกล้องด้านนี้นะคะ ระวังเตะโดนน้อง
ระวังเตะโดนน้อง
เร็วๆนะคะ ไปเลย จ้าเคลียร์น้องจ๋าเดี๋ยวยืนตรงกลางค่ะ เดี๋ยวเดินหน้ามาอ่ะ พี่ดูจ้ะ
โอเคครับ โอ้ สวยเลย
พร้อมนะจ๊ะ มาเลย สวย
นี
น้องผู้ชายไปบ้าง
่
สวยค่ะ รับรอง
ยังไม่ได้กดติดนะ
โอ้ยอยู่กระดัง
เราจะถ่ายคู่กันครับ
จับมือน้องนี่ค่ะหนึ่งสองสามพากันวิ่ง
นี่ <laughs> จับมือพากันวิ่ง
จับงี้นะ ไป
<laughs>
โอเคนะ ไปหนูไปอยู่หน้า
เอ็งอยู่ฝั่งนี้เอ็งอยู่ฝั่งนี้ เออ อย่างวะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปขึ้นดอย หลบรถก่อน
แต่ก่อนขึ้นดอยเราขอแวะกินข้าวก่อน
ที่นี่คือ
คือ
ชื่ออะไรนะ
<laughs>
อ้าวข้าวอะไร
ข้าวเม่าข้าวฟ่าง
เอาใหม่ ที่นี่คือ
<laughs>
ข้าวเม่าข้าวฝ้าย
ข้าวฟ่าง
ข้าวฟ่าง <laughs> ล้อเล่น
<laughs>
<laughs> ไปเราเข้าไปดูนี่
นี่ดูบรรยากาศ
เขาจะเป็นในบรรยากาศป่าดงดิบ
ใช่ มันแบบว่าต้นไม้เยอะสดชื่นมากเลย
สวยมาก
อื ม
บรรยากาศนั่งกันแบบชิลๆร่มรื่น
มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อืม อืมต้นไม้ใหญ่ สองค่ะ จะเอาฝั่งน้ำตกหรือฝั่งริมน้ำ
ตัวเลือกเลย เราก็เดินวนในร้านประมาณสิบรอบอะ หาที่นั่ง อันนี้ก็ได้ เราจะมาดูเมนูอาหารกัน
มีกั้งมีปลาทอดราดซอสมะขาม
อะไร อืมเอานี่หนึ่ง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 
อุ้ยเอาทุกอันเลยอะ
เอานี่หนึ่ง <laughs> โอ้น่ากินทั้งนั้นเลย เดี๋ยวขอสั่งเมนูก่อนนะครับ อันอันนี้ชื่ออะไรนะ
แกงฮังเล
แกงฮังเลโอ้เขาบอกว่าอร่อยมาก
อร่อยจริงโอ้ยหอมเลย
อ๋อม
อืม เหมือนมาถึงเชียงใหม่เลยอะ
<laughs> ไม่ถึงมั้ง
กินอะไรก่อนดี
ปลาเรายังไม่แตะปลาเลย แตะปลาซะหน่อย ว้ายหล่นไปแล้ว จิ้มเลยแล้วกันอ่ะ
แต่เขาแยกน้ำซอสมาให้นะ
อ่ะ จิ้มเลยแล้วกัน
อันนี้ปลากระพงทอด ปลากระพงทอดราดซอสมะขามเลย
อืม
เป็นยังไง
เปรี้ยวปิ๊ด <laughs> อร่อยอร่อยมะขามตัวลองกินดิ เขาบอกไม่ถูกอ่ะ
ก็คือมันอร่อย
อร่อย
เออ
ปกติเขาไม่กินหวานหวานแต่เอออันเนี้ยอร่อย
สี่สี่อย่างนี้ถูกใจอันไหนมากที่สุด
อันนี้
ฮังเล ขายดีมากกว่าเพื่อน
ชอบชอบแบบพวกเครื่องเทศ อ่ะลองกิน
อื
อืม
ม เฮ้ย
เป็นไง
ลืมห่างกล้องมา
เป็นไง
อร่อย อืม อ่ะ อันนี้ก็คือผักเชียงดาผัดไข่อร่อยไหม
อืม เหมือนแบบ อะไรวะ คล้ายๆตำลึงอ่ะคล้ายๆผักตำลึงอ่ะ ก็อร่อยดี
รสชาติไม่จัด
อืม
เดี๋ยวเราขอตัวไป กินกันต่อ Fantastic. แนะนำร้านร้านนี้ชื่อข้าวเม่าข้าวฟ่าง ถ้าใครที่จะมาเชียงใหม่ลองมาแวะกินร้านนี้ดู มาง่าย จับ จี พี เอส มาได้เลย อร่อย อืม
อะไรอะ
feel ป่า <laughs> feel ป่าเลยนะ